กันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันพฤหัสครับ พฤหัสที่ 17 เดือนเมษายน 2568 สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วนะครับนะฮะ ก็มีทั้งชุ่มฉ่ำนะฮะ ด้วยน้ำแล้วครับนะ <laughs> แล้วก็ ไม่พูดเรื่องอื่น อย่างที่มัน
สงกรานต์จบไปแล้ว ตอนเนี้ยสงสารเงินในกระเป๋า
อ๋อเหรอ <laughs> สงสารทำไมก็หายไปแล้วนี่ <laughs> สงสารกระเป๋าที่มันเบา ก็ดีนะ ก็ดี ก็ดี ครับ ตอนนี้อย่างที่บอกกันฮะ สถานการณ์ โอ้โห มันตึงเครียดทั่วโลกนะ ไทยเราก็เครียด โอ้ มันดาวเนี่ย มันดาวนี่สำคัญมาก ก็บอกแล้วเนี่ย เพิ่งเมษา ผมพูดว่าจะบอกเมษาเนี่ยเป็นช่วงจุดเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนปี เปลี่ยนดาว เปลี่ยนอะไรเยอะแยะ เปลี่ยน ปีละจุลศักราชมันก็จะเปลี่ยนกันหมดแหละนะ เปลี่ยนนักกษัตริย์เนี่ยนะ จากมาโรมาเป็นมาเสงเนี่ยนะ เนี่ย ตอนนี้เดือนมิถุนานี่แหละครับนะ เป็นเดือนไม่ใช่อาถรรพ์นะฮะ เป็นเดือนที่เยอะเลย ทั่วโลกนะ เอาทั่วโลก เอาจะเอาตรงไหนก่อน เอาทั่วโลกก่อนนะครับ ประเทศไทยไหม คือตอนนี้นะครับนะ เนี่ย พฤษภามันจะออกผลแล้ว ถ้ามันจะปวดหัวนะ ถ้ามันจะปวดหัวแล้ว ตอนนี้นะ มันโดนจีนตอบโต้ โอ้โห หนักเลยนะ เครื่องบินที่ซื้อกับอเมริกานะ <laughs> กูไม่จ่าย หยุดมันเลย ไม่บอกไม่รับ โอ้โห เป็นสิบสิบลำ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่เงินบาท 2 บาทนะ มันระดับพันล้านขึ้นมานะ หลายพันล้านเลยนะเนี่ย อะไรต่างๆที่เป็นของไอ้นะอเมริกาที่ซื้อมา ไม่เอาหมด ไม่รับหมด <laughs> ไม่รับหมด โอ้ ทำเอ้ย ตอนนี้เราเหนื่อยเลย <laughs> ครับ ตอนนี้หนักแล้ว เราจะแก้เกมยังไง เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับจีน จีนก็พันกว่าล้านนะ 1,400 ล้านนะ กับ 300 ล้านเนี่ย เขาไม่ง้อสักอย่างก็ยุ่งเหมือนกันนะ โอ้ เหนื่อย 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 แล้วในอเมริกาก็วุ่นวายเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่วุ่นวายนะ ดูกันต่อไป มันมีเปลี่ยนแปลงแน่ มิถุนาเนี่ย เพราะอะไร เพราะดาวมันย้ายครับ ดาวพฤหัสย้าย อังคารนะฮะ แล้วก็ศุกร์จะย้าย ก็ปรากฏว่า ดาวมันเข้ามุมอับเซียว3ดาวนะ ดาวธาตุไฟพฤหัส เป็นประ ดาวธาตุน้ำนะ อังคารเป็นนิจ แล้วก็ดาวศุกร์มาเข้าเมษ ก็เป็นประ3ดวงขึ้นนี่โอ้โหมันพลิกเลยนะ แล้วก็ดาวเกตก็เป็นนิดนะเป็นนิดนะครับนะ แล้วตอนนี้ก็เสาจะยกด้วยเอาย้ายด้วยโอ้ย วุ่นวายนะ วุ่นวาย ถ้าดูแล้วนะครับธาตุน้ำจะเด่นครับ ดาวธาตุน้ำจะเด่นกับดาวเนปจูนนะเอาไปก็ว่าฝ่ายซ้ายอ่ะฝ่ายซ้าย ฝ่ายรัสเซียฝ่ายจีนนะครับนะ เขาจะดี ฝ่ายธาตุไฟนะ ก็เหนื่อยครับนะอเมริกาเหนื่อยมากนะ โอ้นี่คนเวลาอย่างนี้นะฮะไม่ได้คิดถึงอนาคต คิดว่าตัวเองคิดอะไรถูกต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับนะ ผมดูแล้วเนี่ย การตอบโต้ตอนนี้มันมาทุกประเทศเลยนะ ทุกคนสู้นะทุกคนไม่ถอยละ แล้วเนี่ย มันเรียกว่า ป่าล้อมเมืองอ่ะสีจิ้นผิงเดินทางมาเนี่ย มาคุยกับอาเซียนเนี่ยใช่ไหม คุยกับหัวหน้าอาเซียนนะครับประธานอาเซียน อันวานะฮะ แล้วก็นี่สิงคโปร์ยังต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย โอ้โหนี่ไหม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ผมบอกกันนะมันก็อย่างที่บอกอะดาวมันเปลี่ยนเยอะ ไทยแล้วก็จะเปลี่ยนครับเอาหันมาไทยดีกว่า นะ ไทยก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ มิถุนาเนี่ยแน่นอน ก็อย่างที่ผมบอกอะนะ จะมีการปรับใหม่แล้วครับนะเดินหน้าเลยครับนะ มิถุนาเนี่ยครับเดินหน้าแล้วฆ่ามัน <laughs> เองฆ่าก็จะฆ่ามันแล้วครับนะ ทีฮูทีอิทนะครับผมบอกแล้วไง การเมืองนี่ไม่ได้นะ โอ้ใครๆก็จ้องเป็นมันแล้วครับนะตอนนี้ คนจะมองว่าเฮ้ยเองจะกล้าไหม กล้าถอน ภูมิใจไทยออกจาก พรรคร่วมรัฐบาลไหม68เสียงจิ๊บจิ๊บใช่ไหม ทำไมอ่ะอ้าว เราต้องดูเกมการเมืองนะทำไมพอมิถุนาเนี่ยดาวมันย้ายปั๊บเราก็บอกมันเป็นไปได้ยังไงโอ้โหพอดีเลยนะ พฤษภานี่นะ พรรคประชาชนจะหายไป25เสียง คดี112ก็เนี่ยนะเดี๋ยวจะถูกสั่งพักนะ เนี่ย มันจะมีอะไร ค้างๆอยู่อ่ะมันจะมาตรงนี้หมดแหละ พอดีเลยพอดีเลยนะผมก็บอกว่าเนี่ย การจะอ่านดาวเนี่ยอ่านดาวแล้วก็จะดูจังหวะด้วยว่า เหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมันจะมาเสริมกันไหม โอ้โหพูดแล้วเหนื่อยนะ พูดแล้วเหนื่อยมาก ผมเองก็เหนื่อยนะ ตอนนี้แต่ผมถือว่าอาจจะว่าแก่แล้วหนังเหนียวนะ สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะ คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นเราก็เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วครับนะ เตรียมทางหนีทีไล่ไว้แล้วนะ ก็ เห็นดาวนะครับมันอย่างที่บอกนะ ถ้าเราฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการงานสุขภาพ อะไรต่างๆนะครับนะ เอายันไปให้ได้ตุลา พอเข้าตุลาแล้วครับมันก็จะดีขึ้นเอง เพราะดาวพฤหัสมันก็ย้ายอ่ะ พอย้ายตุลาเนี่ยมันดีโอ้ยเข้าราศี กรกฎเป็นมหาอุดตรงนั้นละดีครับอังคารก็จะดีขึ้น นะครับ ก็เลยมองดูแล้วนะ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามวัฏจักร วิถีโคจรของดาวจักรวาลนะครับเป็นตัวชี้นะฮะ บางคนบอกเอ้ยฉันดีอยู่แล้วนะ เอาง่ายๆนะฮะ บริษัทใหญ่ๆที่เคยยิ่งใหญ่นะ หลังจากนี้ไปมันก็จะเริ่มร่วงแล้ว ก็เรียกว่าเริ่มผลัดใบแล้ว ผัดกันรวยว่างั้นเถอะนะผัดกันรวย ใครที่รวยอยู่แล้วจะเริ่มจนแล้วนะ แล้วก็คนจนก็จะลืมตาอ้าปากได้ ฉะนั้นคนที่ ยังไม่รวยนะยังเล็กๆอยู่นะ อย่าถอย กัดฟันครับผ่านให้ได้6 เดือนเนี่ย รับรองได้ว่าท่านจะประสบความสำเร็จ ตอนนี้มองเห็นภาพแล้วมองเห็นแล้วเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้ว <laughs> บางคนนี่แหมกลัวกลัวอย่าไปกลัวมัน ผมไม่กลัวเลย ห่วงอย่างเดียวครับเรื่องสุขภาพแหมไปเลยนะผมเนี่ย พูดเร็วไม่ได้แล้วนะ ถ้าพูดเร็วเนี่ยจะติดอ่าง นี่คือธรรมชาติครับ ว่าสังขารของคนนี่นะ มันไม่เที่ยงแท้ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่สังขารถดถอยนี่สิครับนะ เราก็พยายามนะ พยายามฟื้นฟูแต่ว่ามันไม่ให้อะ มันไม่ให้ ผมเป็นคนที่เคยพูดเร็วไว เสียงดังฟังชัดเดี๋ยวนี้มันชักติดอ่างแล้วครับ พูดเร็วไม่ได้ก็พูดช้าๆก็ได้ พูดให้เข้าใจ ผมยังแปลกใจนะ เดี๋ยวนี้ทีมงานเขามาบอกผมว่าพูดไม่รู้เรื่องเอ๊ะผมว่า ต้องไปเอาเทปมาดูแล้วเอ๊ะผมไม่พูดไม่รู้เรื่องตรงไหน คือบางทีเราไม่รู้ตัวนะ เพราะเราพูดไม่ชัด พูดเร็วไง พูดเร็วเหมือนเดิมไม่ชัดแต่นี่ไม่เอาละ เอาพูดเน้นๆจะพูดเรื่องอะไร จะพูดเรื่องดาวเรื่องวิเคราะห์ดวงวิเคราะห์สถานการณ์ พูดช้าๆให้ชัดๆ มิถุนานี่แหละครับนะมันจะเดินหน้าและฆ่ามัน คุณต้องอ่านนิสัยคนนะ คือตอนนี้เขาเป็นบุคคลสาธารณะเราวิเคราะห์ได้ ทักษิณนี่ไม่ใช่ธรรมดา แกเป็นคนที่เรียกว่า โกรธใครแค้นใครแล้วแกอาฆาตนะ แกไม่พูดนะแกเอาคืนนะแกเอาคืน ถ้ามีทางเอาคืนได้เร็วก็เอาเร็วช้าก็เอาช้า ส่วนเนวินก็เหมือนกันนะครับนะ ทีนี้เราไปดูในพลเนวินของพม่านะฮะ เขาปฏิวัตินะเขาเปลี่ยนแปลงประเทศนะ ผลสุดท้ายไปไม่รอดนะ แล้วก็เอาชื่อมาดูแหละนะฮะเอาชื่อมาดู ฉะนั้นชื่อเนวินแล้วผมดูโง่เฮงด้วยนะ ดวงดีนะแต่โง่เฮงไม่ดีอ่ะ แล้วก็ชื่อก็ไม่ค่อยจะดี โอกาสที่จะแพ้ บิ๊กแมวมีไหมบิ๊กวีมีโอกาส ก็ดูกันต่อไป แล้วคอยดูนะครับ โครงการต่างๆที่คุณทำอยู่นะ ที่มันค้างคาอยู่นะก็ไม่เยอะโอ้ ฉะนั้นเราเวลาจะถือหางใครแล้ว อย่าไปยุ่ง ผมถึงไม่ยุ่งการเมืองไง เราไปชอบใครปั๊บไปเชียร์ปั๊บเนี่ยพอเวลาไปเราก็เสีย แล้วใครที่ไม่ เราไม่ชอบนะฮะ ว่าอยู่เรื่อยนะครับ พอเขาได้ดีขึ้นมาเราก็เดือดร้อนเนี่ยมันอย่างเงี้ย ฉะนั้นอย่าไปยุ่งครับวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ตามข้อเท็จจริง นะ อะไรไม่ดีก็ว่าไม่ดีเขาจะได้เตือนเขาไง อะไรดีก็บอกดีเขาจะเหลือง คือผมเป็นคนอย่างนี้นะ มันก็อยู่มาได้ถึง50 ปีในวงการเมืองนี่นะ ผมเป็นโหรการเมืองคนแรกนะฮะที่เปิดตัวเล่นโอ้โห สนุกมากสมัยก่อนนี่นะครับ สมัยที่ผมเล่นก็เกียงกมลน่ะ เลขา คอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์นะ โอ้โห ก็อย่างนี้แหละ คือเราเวลาวิเคราะห์อะไรที่เขาไม่ถูกใจนะฮะ เขาก็จะด่าว่าเรานะ แต่ในที่ถูกใจเขาก็เงียบเขาไม่พูดอะไรเลยครับนะ <laughs> จะเลี้ยงข้าวทั้งมื้อก็ไม่มีนะ ผมไม่เคยสนใจเรื่องนี้นะ ก็เอาหลักวิชาการแล้วครับนะให้ความรู้นะ ให้กับคนที่เขาสนใจ จะได้นำไปใช้นำไปแก้ไขป้องกันได้ 0818284964 นะครับนะฮะ เราก็จะเริ่มแล้วเริ่มเรื่อยๆก่อนนะครับยังไม่รีบร้อนนะครับ เพราะที่นี่มีสื่อเยอะเราต้องเลือกสื่อออกนะฮะ กำลังให้ฝ่าย ประชาสัมพันธ์กำลังทำอะไรเยอะแยะ มีคอนเทนต์เยอะมาเยอะนะ มีผู้อาสามาเยอะเลยมีจิตอาสามาเยอะนะมีหลายราย ก็ดีครับนะก็ดี ไอ้ผมมันยังว่าครับมีแต่สมองมีแต่ไอ้ความคิดไอเดียนะฮะมีวิชาความรู้ศาสตร์ต่างๆเยอะ ในด้านโหราศาสตร์นี่นะ มันก็ช่วยกันได้นะ แลกเปลี่ยนกันนะครับเขาอยากจะมาเรียนได้ครับ พร้อมที่จะสอนให้ แต่เหนื่อยนะ เหนื่อย ผมกะว่าจะสอนแบบเรียนรัด เรียนรัดนะ ถ้าจะต้องจดต้องจำนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณครับอันนี้มา FC มาใหม่นะ คุณนิดาเมธาพรนะครับนะ อันนี้ก็บริจาคมา 3,000 นะครับ ก็ให้ยันสติ๊กเกอร์ไป2 แผ่นนะครับ ติดรถติดบ้าน สาธุครับยินดีในบุญนะครับ คุณธนยา สำราญฤทธิ์นะครับ ทำบุญมา100 บาทก็เราก็มอบยันสติ๊กเกอร์ให้นะครับนะ ก็ถือว่า ผมเป็นคนชอบไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครนะครับ เขาบริจาคมาแล้วก็ ตอบแทนไปสมนาคุณไป มีของดีของศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เขาไป คุ้มครองเขาไปนะ พอเขาร่ำรวยแล้วเขาก็ อาจจะคิดถึงเราก็อาจจะมาร่วม บุญกุศลกับเรา เพราะมูลนิธิของเรายังมีโครงการเยอะแยะ โครงการดูแลคนแก่ดูแลเด็กนะ ยังมีแต่ตัวนี้ยังไม่ทำอะไรมาไม่มีเงินครับมีแต่โครงการครับ
คุณรุจิการ
ครับ
สวัสดีมีความสุขค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
การดำเนินชีวิตอย่างมีสติไม่ตื่นตระหนกและไม่ประมาท
ครับ
จะทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขนะคะ
ก็ผมก็อยู่มาได้กี่สมัยอะ รัฐบาลกี่รัฐบาลเข้าไปอะไรกันไปเศรษฐกิจไม่ดีก็เจอมาแล้วโอ้โหสารพัดโรคระบาดก็เจอมาแล้วแล้วก็อยู่ได้เพราะเรามีสติครับ
ติดตามข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองเพื่อไม่ตกข่าว แต่อย่าเอาตัวเอาใจเข้าไปเปลืองตัวเปลืองใจเปล่าๆค่ะ
ครับ โอ้โหนี่ดีมากเลยถูกต้องพูดได้ถูกใจผมเลยครับ
คุณภูภูสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณสมสกุล ไข่ 3.40 บาท
<laughs>
ชื่นใจ สตงฝักบัวหมื่นเอ็ดเศร้าครับ
เออนี่ก็ชอบเขาได้กันนะเสียดสีนะเออก็ดีครับมันสบายใจ
คุณอิสรี
<laughs> ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ซื้อที่แถวราชบุรีสวนผึ้งดีไหมคะ
ก็ดีหมดแหละที่ถ้ามีตังค์นะซื้อไป <laughs> สวนผึ้งนี่ก็โอเคนะก็ใช้ได้นะ เออ เดี๋ยวนี้มันอย่างว่าแล้วก็คนมันก็ต้องหนีแหละ หนีเมืองหลวงหนีเมืองกรุงกันนะ แถวสวนผึ้งนี่คนไปเยอะนะไปเยอะนะ ทุกที่มันดีแหละเพียงแต่ว่า ถูกกระโฉลกกับดวงเราหรือเปล่า ถ้าดวงเราไม่ให้ไปอยู่แล้วมันก็ไม่เจริญ อยู่แล้วมันก็เดือดร้อนนะ สุขภาพไม่ดี การงานธุรกิจก็ไม่ดีนะฮะ อันนี้ต้องระวัง ครับ
หมดแล้ว
เอาแค่นี้นะ ก็จะไปละนะ ก็ขอบคุณนะครับนะท่านที่ติดตามรายการ ตอนนี้ก็ยังเขาเรียกอะไร ยังเพลียๆมั้ยหลังสงกรานต์ <laughs> ไปเล่นสงกรานต์มาเพลียๆครับแต่ผมไม่ได้เล่นนะครับอยู่กับบ้านก็เหนื่อยนะก็เหนื่อยเหมือนกัน เอาละ วันนี้ขออนุโมทนา สาธุกับทุกท่านนะครับ พรใดประเสริฐจงบังเกิดแก่ FC ทั้งหลาย และท่านที่ติดตามรายการ ขอให้มีความสุขนะครับ ขอบารมีพระพุทธเจ้า ห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์ กวนอิม84ปาง และพระพรหม3ปางนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และคนในครอบครัว มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับนะฮะ แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยสุขกายสุขใจ สุขภาพดีมีความสุข คิดทำสิ่งใดก็สำเร็จสมหวังนะครับเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยนะครับ โชคดีตลอดปีตลอดไป สาธุ